สวัสดีครับ มาชมเจ้า fortuner ครับ ลำนี้ก็มาจัดเซ็ตอัพช่วงล่างใหม่ครับ เป็นความสูง standard นะฮะตัวนี้เด็ดพี่ของเราจัดเป็นยาง สองหกห้า ห้าศูนย์ ยี่สิบ มานะครับ ใช้มาสักพักหนึ่งก็ไม่ค่อยโอเคกับ feeling ของมันนะฮะตัวนี้ จริงๆแล้ว fortuner ครับ เป็นรถที่ออกป้ายแดงๆมาเนี่ยถ้ารถขับบ่อยๆหน่อยก็จะ ถ้าคนเคยขับรถหลายๆคันนี่จะรู้สึกเลยนะครับว่ามันแม่มัน feeling ออกมาเนี่ยมันมันเหมือนจะเวียนหัวนะครับอ่านี่นี่อ่า feel ของรถป้ายแดงๆแล้วก็ใช้มา สองสาม ปี อย่างเช่นคันนี้ครับ ของเด็ดพี่ของเราก็ใช้มาประมาณ สาม ปี สาม ปีกว่า สี่ ปี รู้สึกจะไม่ไหวกับ feeling รู้สึกจะไม่ไหวกับ feel ที่ขับนะครับ รู้สึกเวียนหัวนะฮะ <laughs> ก็มาจัดเซตใหม่ครับ จริงๆแล้ว fortuner จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ก็จะออกมาในแนวเดียวกันหมด เป็น standard โช้ค standard สปริง standard ก็จะเป็นแนวแนวเดียวกันนะครับ ออกเวียนหัว หลายๆคนอาจจะเคยเจอนะครับ ที่เคยขับนะครับตอนนี้ก็มา tune up ตั้งศูนย์นะครับ จัดสปริงสี่ต้น แล้วก็โช้คสี่ต้นเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูครับว่าตัวไหนเอาอยู่นะครับตัวนี้เป็นโช้ค Profender monotube นะครับ ด้านหน้า ด้านหลังก็ monotube เหมือนกันครับสปริงที่เลือกใช้ก็เป็นของออสซี่ครับ นุ่มๆเหนียวๆครับ ขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้ว <laughs> ครับ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็น สองหกห้า ห้าศูนย์ ยี่สิบ ยางระดับไซส์แบบนี้นะครับ ถ้าโช้คไม่ดีนี่แม่ขี่เป็นเป็ดเลยครับ ต้องมาจัดเซตใหม่ครับ อย่างคันนี้เลยครับ ผมบอกได้เลยว่าจบครบ แน่นอนฮะ ในไม้เดียวครับ ไม่ต้องไปรื้อหลายทีฮะ กำลังตั้งศูนย์นะครับ เป็นโชค monotube นะครับตัวนี้ สปริงออสซี่ฮะ เหนียวเหนียวนุ่มนุ่มลึก บอกได้เลยว่า หนังคนละม้วนฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ จริงๆรถคันหนึ่งมีแค่นี้เองครับ สปริงสี่ต้น โชคสี่ต้น ขอให้เราเลือกใน อ่า feeling ที่ยี่ห้อนั้นๆที่จะ ตอบโจทย์กับเรานะครับ ก็จบแล้วครับ ไม่ต้องไป ทะเลาะกับช่าง ไม่ต้องไปทะเลาะกับอารมณ์ที่เสีย ใส่ไปแล้วไม่ได้เรื่อง ใส่ไปแล้ว feeling ไม่ดี อ่า ร้านนั้นทำไม่ดี ร้านนี้ทำไม่ดี ที่นี่ไม่มีนะครับ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ <laughs> อ่า ถูกใจที่ไหนทำที่นั่นครับ ไม่เป็นไรครับ ธรรมดาครับ คนมีเพื่อนก็ต้องทำกับเพื่อนไว้ก่อนฮะ ก็ถ้าถูกผิดยังไงก็ค่อยว่ากันไม่เป็นไรครับ จะมาแก้ไขเพิ่มเติมทำมาจากที่อื่นของเราก็ยินดีนะครับ อ่า เพียงแต่ว่าเราเปิดใจให้ อ่า เราไม่ใช่เพื่อนหรอกครับ แต่ถ้ามีรอยยิ้มให้กันก็แหม ผมก็มีรอยยิ้มให้ท่านอยู่แล้วฮะ <laughs> เป็นเพื่อนกันได้ครับ เพื่อนเพื่อนเก่าอาจจะมีเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่มครับ นะครับ ก็ยินดี จูนอัพแก้ไข ที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ยินดีครับ เปิดใจให้กันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เป็นเจ้า fortuner ครับ ลำนี้ก็ เสร็จ เรียบร้อยฮะ กำลังตั้งศูนย์ก็ feeling ที่ได้นะครับ เท่าที่เราเคยทำมาครับ fortuner นะฮะ จบไม้เดียวครับ ไม่ต้องไปล่ำไร ไม่ต้องไป ทดสอบหลายครั้งว่าเอายี่ห้อนู้นอะไรใส่อะไรยังไงฮะ ขอให้ ทำในสิ่งที่เราทดสอบแล้วอะไรแล้วเนี่ยมา ปล่อยแฮนด์เลยครับ <laughs> ครับ ก็ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ กริงกลางสอบถามเรื่องราวปัญหาขับนิ่งขับเนียนขับแล้วสั่นขับแล้ว เวียนหัวครับก็ มาโทร กริงกลางสอบถามกันได้เลยนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียก็แวะชมแวะ จิบกาแฟน้ำเย็นครับ มาเที่ยวหากันก็ชื่นใจแล้วครับ ไม่ทำรถก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ชาร์จด้วยเหรอ ตายห่าแล้วไม่รู้เรื่องกัน เฮ้ยมีด้วยเหรอมีชาร์จด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูดิ นี่ใส่